สวัสดีครับ What's going on, everybody? ว่าไงเพื่อนๆ รู้หรือไม่ว่าไฟฟ้าที่เราใช้ผลิตมาจากเชื้อเพลิงอะไรบ้าง วันนี้ผมอดัม แบรดชอว์จะพามาค้นหาคำตอบกันนะครับ ซึ่งคำว่าเชื้อเพลิงก็คือ fuel
Fuel.
Fuel เหมือนจะเป็นสองพยางค์ fuel อย่างเช่น I'm running out of fuel. I'm running out of fuel. เชื้อเพลิงกำลังจะหมดนะครับ หรือประโยคนี้ I'm running out of fuel นั้นก็ยังใช้เป็นสำนวนนะครับว่า I'm running out of energy. I'm running out of energy. ฉันกำลังจะหมดแรงนั่นเองครับ เชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าในประเทศไทย มีทั้งที่หาได้ในประเทศและนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ Thailand has both domestic and imported fuels, which include renewable and non-renewable fuels. รายงานดุลยภาพพลังงานของประเทศไทย 2562 หรือ Energy Balance of Thailand 2019 ของกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานเนี่ย ได้พูดถึงเรื่องเชื้อเพลิงที่ใช้ผลิตไฟฟ้าเอาไว้นะครับ สังเกตนะครับว่าเมื่อกี้คำว่าความสมดุลที่สะกดแบบนี้ balance นั้นไม่ได้ออกเสียงว่า balance นะครับ แต่ฝรั่งออกเสียงว่า balance ลองพูดสิ balance
Balance.
จากรายงานดังกล่าวระบุว่าเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้ามากที่สุดนั่นก็คือก๊าซธรรมชาติมีมากถึง 59.4%เลยทีเดียวนะครับ รองลงมาเป็นถ่านหินที่ 16.5%แล้วมีพลังงานหมุนเวียน ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วไม่หมด และเป็นพลังงานสะอาด ได้แก่พลังงานน้ำ แสงอาทิตย์ ขยะ ชีวมวล ก๊าซชีวภาพ และพลังงานความร้อนใต้พิภพ รวมกันอยู่ที่ 22.8%ส่วนน้ำมันเชื้อเพลิง เช่น น้ำมันดีเซล น้ำมันเตา ใช้นิดหน่อยครับ ประมาณ 0.1%และที่เหลือเป็นพลังงานอื่นๆ อีก 1.1%นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาพูดถึงคำว่าเปอร์เซ็นต์ฝรั่งออกเสียงว่าเปอร์เซ็นต์โอ้ไม่ใช่ครับ จริงๆ ออกเสียงว่า per percent percent 59% of the fuel used to generate electricity is natural gas. ซึ่งคำว่า electricity ที่แปลว่าไฟฟ้าเนี่ย ก็จะออกเสียงว่า electricity โดยที่ตัว T กลายเป็นตัว D สำหรับชาวอเมริกันอย่างอดัมนะฮะ แต่ถ้าเป็นชาวอังกฤษก็จะออกเสียงตัว T ชัดเป็น electricity ส่วนคนไทยจะออกเสียงยังไงก็แล้วแต่คุณ It's up to you. จะเห็นว่าเชื้อเพลิงที่ใช้ผลิตไฟฟ้าส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราทุกคนต้องช่วยกันทำได้ทันทีก็คือการรู้คุณค่าของไฟฟ้าใช้อย่างประหยัด และให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ Thanks for watching, everybody. See you next time. สวัสดีครับ